Grid นะครับคำว่า microgrid เนี่ยก็คือมันจะมี grid คำว่า grid grid เนี่ยไม่ว่าเดี๋ยวเราอบรมโซลาร์เซลล์เราจะมีคำว่า on grid off grid เนาะ on grid grid คำว่า grid คือสายส่งการไฟฟ้านะครับ แล้วก็ off grid ก็หมายความว่าเราไม่เชื่อมต่อสายส่งการไฟฟ้า ก็คือเราไปอยู่ตรงไหนก็ได้ เหมือนรถคันนั้นไม่ได้เชื่อมต่อการไฟฟ้า ก็ถือว่าเป็น off grid อย่างนี้ครับบ้านขนำตรงโน้นไม่ได้เชื่อมต่อสายส่งก็ถือว่า off grid นะครับ ส่วน on grid ก็หมายความว่าเอ้ยเราจะผลิตไฟแล้วเราเอาไฟการไฟฟ้ามาเชื่อม แล้วก็เราผลิตเข้าไปในบ้านเรานะครับ โดยที่ไม่ให้ส่งย้อนออกอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นระบบ on grid ก็คือมันจะมีระบบที่เรียกว่าระบบ on grid นะจะมีไอ้ grid tie inverter ในการที่จะแปลงไฟแดดเป็นไฟบ้านแล้วจ่ายเข้าบ้านนะครับ off grid ก็คือแปลงไฟแดดเป็นไฟบ้าน แล้วก็จ่ายนะเข้าในบ้านตัวเอง แต่ว่าไม่ไม่ผสมกับไฟการไฟฟ้านะครับ อันนั้นก็ off grid นะครับผลิตตรงไหนใช้ตรงนั้นใช้ ตรงๆเลยก็ได้นะครับ ถือว่า off grid ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่จัดการนะครับ คราวนี้ก็จะมีระบบไฮบริดไฮบริดก็ผสมผสานตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเชื่อมต่อ grid หรือไม่เชื่อมต่อ grid ก็ได้ นะครับ อันนั้นคือ grid นะคราวนี้คำว่า microgrid นะ microgrid ก็อาจจะมีคำว่า power grid มี microgrid micro ก็คือเล็กๆนะครับก็คือ grid เล็กๆนะครับ หมายความว่ามันอาจจะเป็น grid เล็กๆ ที่อยู่ในระดับชุมชน เราสามารถที่จะเชื่อมต่อสร้างโรงไฟฟ้าขนาดชุมชนขึ้นมา แล้วสามารถจะต่อ grid เชื่อมโยงกันตรงนี้ได้ภายในพื้นที่ของเราเองนะครับ แล้วก็บริหารจัดการกันในชุมชนของเราเอง คือแยก grid เป็นอิสระ ซึ่ง grid นี้สามารถจะไปเชื่อมต่อกับสายส่งก็ได้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่ระบบของการไฟฟ้าที่จะออกแบบมา ว่าเขาต้องการจะให้ microgrid เล็กๆเนี่ยสร้าง microgrid เอาไว้เป็นจุดต่างๆ แล้วก็ให้ช่วยหนุนเสริมยกระดับไฟฟ้าของตรงนั้นนะให้มันดีขึ้นโดยอาจจะเชื่อมต่อกับระบบ grid ของการไฟฟ้าก็ได้ หรือจะแยกอัตโนมัติแยกออกมาเป็นอิสระก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางหนึ่งเพื่อทำให้ไอตัวระบบ grid ของแบบ grid ของชุมชนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะครับประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องของ microgrid ซึ่งผมคิดว่าในอนาคตมันจะมีการเพิ่มขึ้นมา และเดี๋ยวมันก็จะเพิ่มเป็น smart grid นะ smart grid ก็คือหมายความว่าเราจะจะต่อ ระบบของเราเนี่ยเข้ากับระบบหลาย ๆ ระบบ เช่นแหล่งไฟฟ้ามาจากลม มาจากน้ำมาจากแก๊สชีวภาพนะครับ มาจากกลุ่มของโซลาร์เซลล์หรือว่าพลังงานแหล่งอื่นเนี่ยนะครับ ก็สามารถจะนำเข้าระบบได้นะครับ เป็นระบบ smart grid ที่จะรู้ว่าจะต้องไฟมาเท่าไหร่จะไปชาร์จลงระบบอะไรจัดการยังไงอย่างนี้ครับ แล้วอาจจะไปเชื่อมต่อระบบอื่นได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นแนวทางว่า ระบบต่อไปก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่ว่ากว่าจะเป็น smart grid ก็จะต้องมีการ ติดตั้งเรื่องของมิเตอร์ไฟฟ้าโน่นนี่นั่นอีกหลาย ๆ อย่างนะครับคราวนี้ความหมายตัวนี้จะกินวงแตกต่างกันตามนิยามของหน่วยงานเนาะมันอาจจะ มองระดับต่างๆกันได้นะครับ ประมาณนั้น